อืมพี่น้องจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บ ดอกกระเทียมป่า มันแต่สิขึ้นซอแซ มันแต่สิขึ้นน้อยๆ เก็บเอาไปพัดพอได้จักจานหนึงเนาะ <laughs> เพิ่นยังบ่ขึ้นหลายเที่ย
Blumengarten. Da war der Suppe der Berg.
ขึ้นบ่หลายมันแต่สิขึ้นพอซอแซนี่ล่ะพี่น้อง ดอกกระเทียมป่า หาแต่สิขึ้นยังขึ้นบ่หลายพี่น้องจ้า ยังบ่หลายอยู่ ต้องแต่หายาก
เป็ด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 
อืม แม่เก็บเอาดอกกระเทียมจักหน่อยกัน
เป็ด
มันหัวแต่สิออก มันแต่เก็บยาก ดอกกระเทียมป่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า จักหน่อยเพิ่นขึ้นเนี่ยอึ บ่อึดละจักหน่อยนี่จักอาทิตย์สองอาทิตย์พอดีนี่ อืม มันต้องออกซอแซ <laughs> ผัดแซ่บแซ่บพี่น้องผัดน้ำมันหอยดอกเพิ่นน่ะ แซ่บอีกอย่างหนึ่ง อันแต่ใบเพิ่นก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งดอกเพิ่นก็แซ่บอีกตั้งอย่างหนึ่ง ผัดใส่ไก่ใส่หมูใส่ตับ อืม ยังออกบ่หลายสิได้พอจานบ่เนาะ <laughs> หายาก หายากยากพี่น้องจ๋า ดอกกระเทียมป่าเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม เก็บยาก หาแต่สิขึ้น ออกหลายๆจั่งสนุกเก็บพี่น้องจ๋าอันนี้เพิ่นฮอดแต่สิออก ที่ว่าหั่นล่ะอิหยังออกก็อยาก <laughs> พอเอามาเก็บ มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะกระเทียมป่า ดอกของเพิ่น <laughs> คันอันเพิ่นบานก็ บ่กินละมันบานหั้น อันเพิ่นฮอดแต่สิออกเป็นตูม กำลังผลัดดีพี่น้องจ๋านี่ รออีกจักว่าจักสองอาทิตย์สิพอดีพอดี ออกขาวจานพานแล้วมันคือจั่งดอกผักบัวบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องนี่นะ แต่เวลาเราไปเฮ็ดกินน่ะมันแซ่บ พี่พี่น้อง แซ่บต่างกันแซ่บคนละอย่างคือว่านั่นแหละ หาเพิ่นสิออกพอโซแซนี่ เก็บเอาได้จัก พอได้จักจานก็พอหรอกพี่น้อง <laughs> แล้วก็รอเพิ่นยาวมาเก็บใหม่ มันออกเป็นบางกอเด้ บางกอมันก็บ่ออก บางต้นมันก็บ่ออก ออกบ่พร้อมกันนี่ผักอันนี้พี่น้องบ่คือผักบัว อืม บ่ค่อยมีพี่น้อง <laughs> หายาก <laughs> รอจักหน่อยมาเก็บใหม่ <laughs> หายาก <laughs> มันยังออกบ่หลายเนาะ <laughs> คอยค้ำคอยหาไป <laughs> ดอกกระเทียมป่า กินสดก็ได้พี่น้องจ๋าแซ่บคือกัน ยังน้ำไหลจอกจอกจอก <laughs> อืม เก็บไปพัดจักหน่อยพี่น้องพอได้หาอยาก <laughs> ว่าจังรอจักหน่อยมาเก็บเอาใหม่อยากเป็นคนขึ้นคักๆขึ้นหลายๆโอ้ย เก็บแป๊บเดียวได้เป็น จานสองจานวันนี้เก็บตั้งโดน <laughs> หาเอาซั่วสิได้แต่ละดอก หัวแต่สิเริ่มสิออกพอซอแซะ ดอกกระเทียมป่า อืม อ่อนอ่อน ตามที่ตรงเพิ่นขึ้นสูงกว่านี้จักหน่อยเพิ่นจั่งเก็บได้ อันนี้ กำลัง ขึ้นพอซอแซนี่ ยามมันขึ้นสูงดึงดังต๊บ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  เก็บใจเย็นเย็น เก็บเร็วบ่ได้มันบ่ค่อยมีพี่น้องคอยที่หา หาแต่สิออกยังออกบ่หลายเที่ย ผัดแซ่บต่างกันกับใบเพิ่น ใบเพิ่นแซ่บอีกอย่างหนึ่งดอกก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง เก็บเอาอีกจักหน่อยก็พอแล้วล่ะพี่น้องเก็บยากอีหลีเดะ มันหัวแต่ออก ออกซอแซเก็บยากดอกกระเทียมป่านะใจบ่เย็นอีหลีบ่ได้กินเดะ รอเพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนออกหลายๆจั่งมาเก็บใหม่เนาะ เก็บได้พอไปผัดจักจานก็เอาละ อืมพอแล้วพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมช่อง Melly Happy จ้า สวัสดีจ้า